ตริง 안녕하세요 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React นะคะ วันนี้เราก็จะแบบ Oh my god Oh my god Oh my god แม่ วันนี้นะคะศิลปินต้องจิกปากจิกคอนิดนึงเนาะ วันนี้นะคะศิลปินที่เราจะมา React นะคะ เป็นแบบ ศิลปินแรปเปอร์หญิงไทยอะแม่ เอาดีๆ อุ้ยกับพูดชื่อเพลงแน่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะ ขอพูดชื่อของ ศิลปินคนนี้แบบ แม่สปายบาบีบะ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 น
สไปร์แบบบีบีแบบบีบีแบบบีบีบ้างนะคะ
ะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะแม่สปายบาบาบีของ
เพราะฉะนั้นฉันต้องบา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 งไปบางเฮ้บางบางไปบางเฮ้
เรานั่นเองเนี่ย คนนี้ชื่อ มาเม มาเม เมเลนนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้าย ขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบัง เชิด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 หยุด pose สวยไหมไหว สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง Pretty girls on my basie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now Hey yeah. สวยดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย If you look I'm in น่ากลัวใจเป้าไม่ได้อวย
แม่จากกระแสที่เป็นไวรัลนะคะของเพลงแบบพักก่อนนะคะตอนนั้นคือแบบเป็นไวรัลมากคือฟังกันแบบตอนนี้ก็ยังเต้นอยู่นะคะ ตอนนี้นางมีเพลงใหม่นี่แล้วนี่คือแบบเป็น reaction ที่เป็นคนไทยคนแรกเลยที่ฉันเลือกที่แบบจะ react ก็คือมิลิน มาเมมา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 มิลินนั่นเอง กูชอบการออกเสียงแบบเมล ชอบการออกเสียงแม่สปายในการพูดชื่อมิลินเนี่ย โอเคเนี่ยเพื่อไม่เป็นเสียเวลาเนาะอยากดูแล้ว เก็บกดมาคือเพื่อนอะเปิดกองหูทุกวันเลย นะคะคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยโฆษณา ค่ะ โอ้มาแล้ว แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ อะไรวะ อะไรวะ โอเค นะคะ ถ้างั้น เราก็ไปชมมิลินเพลงสุดปัง นะคะไปเลย let's go อุ้ย feel แบบเป็นเด็กนักเรียนอะไรประมาณนี้ อุ้ยน่ารักสวยมากแม่
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้าย
อุ้ยชอบอ่ะ
ขวา ทั่ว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 แล้วบังอ่ะฮะขึ้นบังอ่ะฮะเชิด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 
โอ้ย โอ้ย
เธอ สวยไม่ไหว
สวยไปไปแล้ว
สุดปัง ปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls on my baby สุดปังปังทั้งสนามมึง
แม่ ปัง
look at me now
ชอบ เฮ้ยมีความ
ดูที่หูดูที่ตาดู
สวย เออ
สวย
เหมือนแม่สไปยังไงไม่รู้อะ
น่ากว่าจะ
เออเหมือนมาก
ไม่ งามแต่งามว่างามใบงามเงางามปลาล่ำปลาเหลืองามหาปอตะเจ้าน้องกินข้าวกับไออย่างอย่ามางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอกระจอกกระจอกบอกไว้แน่ใครงามสุดในแดนนี้บังหน้าบังตากะใครแน่อยู่เดมันใจอีลาฟลอยเวสวยแบบ
โอ้ยรับม
วาตานาเบะไอก็
ง วาจานาเบะเออ
ไลตุยอาริกาโต
โอ้ยอาริกาโตโอ้ย
เดินดูดูหน้าเดินดูพา
โอ้ย
ที่ชมมา
เน็ตมงให้
ไม่มันเองมันโง่จริง
คน
baby ปัง baby ปังปังปังปีสุดปัง baby ปัง
โอ้ย
baby ปังอย่าอะไรสุดปัง
ปัง
Pretty girls on my baby สุดปัง
ปัง สุดปังปังเอ้ยมันติดหู
ทั้งสนาม me now Beauty on me
โอ้
Beauty on my face is right and it's not free หน้ากูของดีจริงๆกูของดีก็พื้นสภาพผิวพรรณมันปังจะให้ดูพังก็คงไม่มีวันฝันที่เคยฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้
เฮ้ย เลิศ อุ้ยอ๋อลีดเอ้ยลีดเออมันมีคทากรแล้วเนาะ
กำลังหันมองตัวเองในกระจกเพราะ ปัง
ไอ้ก็ลีดเออ
สีแดงลงบนแก้มเปิดปาก
เอ อมีนักกีฬามีลีดมีคทากรนะ
เวลาจะได้วินมา
อันนักมวยเออ
เราไม่มั่นใจในก็สวยนี่
โอ้ย
ความสวยของเรามันไม่แค่มีจำกัดมันไม่สวยมากมันมีแต่รวมแซ่บนี่ขนาดใส่คอนแทคทำ
เออ
contour ปัดไฮไลท์ไปจังหวะว่าโดนเปรี้ จนเงียบพวกเราไปทั่วทุกจังหวัดอ่ะเดินและเดินและ
เดิน ชอบท่อนเนี้ย
เดินเดินเดินย่องซ้าย
ขวาเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟโอ้
แล้วบังเตรียมบัง เชิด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 หยุด pose สวย
เฮ้ยมาดอนน่า
สุด
อุ้ย
สุด
อุ้ย
สุดปัง ปัง Pretty girls on my bestie สุดปังปัง
โอ้ย
สุดปัง
โอ้ยเลิศ
ปังอย่า สุดปัง
เฮ้ย เฮ้ยสไปมากแม่สไปร์บาบาบี
ทำสนาม look at me now
เฮ้ย เฮ้ยเลิศมาก สุดปังปังปังปรังปังปีอ้ายเลยปัง
ปังปรัง
อุ้ย เลิศมาก
ปังอย่า สุดปังปัง Pretty girls on my baby สุดปังปังทำสนาม look at me now
ตบมืออีกครั้ง นะคะโอ้ยแม่ แม่ มันเลิศมากเอาดีคือแบบว่าแบบ ยังไงอะ คือแบบ ครบเครื่องอะ จะบอกว่าไง เนี่ย ท่อนแรปเฮ้ยฉันตกใจมากเลยนะเอาภาษา เหนือภาษาใต้ แล้วก็ในเพลงก็มีแบบอะไรกันตรงมีญี่ปุ่นมีอังกฤษเฮ้ยคือนางผสมผสานแล้วเข้าใจป่ะทุกลุคคือเปลี่ยนนางหมดเลยแบบมัดผมสุกก็เป็นสาวเปรี้ยวอะไรประมาณนี้เลิศแต่คือแบบ มีองค์ประกอบแบบสุดปังก็เหมือนแบบ กีฬาสีโรงเรียนปะคือแบบมีความแบบหัตถกรรมมีนักกีฬามีอะไรต่างๆนานานะคะคือแบบ สุดปังจริงๆนะคะ คือชื่อเพลงก็ชื่อสุดปังนะคะ MV ก็สุดปังเหมือนกันนะปังประดังปังปี้นะคะ นี่นะคะ ไวรัลคำใหม่นะคะปังประรังปังปรีนะคะโอ้ย พูดปังอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องปังนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ อ่ะ นี่ค่ะสุดปังนี่คือแบบ โอ้ย เราเลือกที่อยากจะฟังมากเลยนะ สำหรับการเปิดแบบเปิดด้วยแบบการดูแบบ react คนไทยคนแรกอะ เอาจริงๆเห็นปะในช่องอะฉันอะยังไม่มีแบบเป็นคนไทยเลยนี่คือคนแรกนะคะมิลินนั่นเองค่ะพี่มิลินนะคะอุ้ย อันนี้ก็สุดปังนะคะคือแบบเพลงพักก่อนก็ปังแล้วเพลงนี้ก็ปังยิ่งกว่านะครับเฮ้ยไม่ได้ปังธรรมดาปังนะคะคุณผู้ชม ช่องทางการติดตามพี่ MILLI นะคะ MILLI นะคะนี่ค่ะพี่MILLI นะคะ ติดตามได้เลยทางนี้นะคะ อยากสุดปังนะคะนี่ค่ะ เพลงแบบความหมายแบบเลิศเลิศมันเลิศมันเลิศนะคะต้องฟังแล้วสุดปังนะคะไม่ฟังไม่ได้เนาะ นะคะไม่งั้นจะไม่ปังนะคะแล้วคือคำศัพท์กระเทยอะแม่เยอะมากมันเลิศนะคะขอบคุณนะคะที่ขึ้นให้นะอ๋อขึ้นเองค่ะขอโทษทีค่ะนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้PEACHWINKด้วยนะคะและก็อย่าลืมนะคะสุดปังพี่มิลินค่ะอย่าลืมไปฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าบ๊ายบายค่ะ